อัปเดตสถานการณ์น้ำวันนี้นะคะ บ้านโนนเชือก บ้านโนนหนองลาดนะคะ ทางเข้าบ้านโนนเชือกมี3ทางนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำได้ท่วมนะคะ เป็นบริเวณกว้างนะคะทางบ้านโนนหัวช้างก็ไม่สามารถมาได้ ทางบ้านโนนเชือกไปบ้านบุญเป่งก็ไม่สามารถไปได้ ใช้ได้แค่ทางนี้ทางเดียว แล้วก็น้ำก็ขึ้นแล้ว คุณพ่อคะ น้ำจะเพิ่มระดับสูงขึ้นอีกไหมคะ
สูงขึ้นไปเรื่อยๆอะ
แต่ก็ถ้าเกิดเส้นนี้มันไปไม่ได้เราจะไปตรงไหนคะ
ไม่มีทางไปเรือท้องแบนมาจอดที่นี่แล้ว
ทหารเขาก็จะมาเปลี่ยนมาจอดที่นี่ใช่ไหมคะ ลูกเข้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจจะเข้าไม่ได้แล้วคุณพ่อ สถานการณ์น้ำนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็ไม่สามารถมาทางนี้ได้อีกแล้วนะคะ พรุ่งนี้ไม่สามารถมาได้แล้ว เพราะว่าน้ำจะท่วมสูงขึ้น วันนี้รถหนูก็มาได้ แต่พรุ่งนี้ไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็เรือก็จะมาจอดที่นี่นะคะ ดูนะคะสนามน้ำได้ท่วมล้อมรอบบริเวณทางเข้าบ้านโนนเชือกไว้หมดแล้วนะคะ บอกว่าน้ำท่วมบ้านโนนหนองลาดนะคะ แต่น้ำเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ไหลเข้ามาบ้านโนนเชือกนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านนี้นะคะ จะมาได้3ทาง ทางนี้จะสูงกว่าเพื่อนนะคะ แต่ตอนนี้สูงแค่ไหนน้ำก็ท่วมแล้วนะคะ ก็ประมาณพรุ่งนี้อีก 2-3 วันก็มาเส้นนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาลงเรือนะคะ วันนี้นะคะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะคะ บ้านโนนเชือกนะคะ เดี๋ยวน้องเคซี่จะพาลงเรือวันนี้นะคะ มาในชุดจิรดานะคะ สถานการณ์น้ำตอนนี้ก็น้ำขึ้นอีกแล้วนะคะ ดูนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้สถานการณ์น้ำป้าวันนี้น้ำก็ขึ้นอีกแล้วนะคะ FC นะคะ เห็นไหมคะวันนี้น้ำขึ้นอีกแล้วค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอารถไปจอดแอบๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานะคะ น้ำขึ้นอีกแล้ว น้ำขึ้นดีกว่าฝนแรงนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะน้องเคซี่มาอีกแล้ววันนี้น้องเคซี่ขี่มามือนี่เป็นมือออกพรรษาบ่วันนี้เป็นวันออกพรรษาแล้วนะคะ หนูก็ลงพื้นที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาน้ำเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะแล้วตอนนี้บ้านโนนเชือกนะคะ เข้าได้3ทางบ้านโนนหัวช้างก็ไปไม่ได้ บ้านบุญเป่งไปไม่ได้แล้วทางนี้ก็คิดว่าน้ำจะเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วที่นี่รถเล็กอาจจะไปบ่ได้น้ำปีนี้คือหลายกว่าเก่าแล้วน้ำมันจะยังจะเพิ่มสูงขึ้นอีกป่ะจ้า
สูงค่ะ อีก 5 วันคือจะปล่อยระดับน้ำระดับนี้
ขึ้น
ระดับน้ำออกมาว่าเท่า
ทุกวัน อีก5 วันคือจะต้องเยอะกว่า
อ๋อ
นี่สิคะ
นี้อีก
นะคะแล้วก็วันนี้หนูก็จะลงเรืออีกนะคะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีหน่วยงานไหนมาคะเมื่อวานเห็นทหารมาเยอะเลย
ใช่เมื่อวานมา
ใช่เมื่อวานแต่วันนี้คือเป็นเงียบๆอยู่
วันนี้
ในศูนย์ก็ไม่มีอะไรหรอกเพิ่งออกมาเดี๋ยวนี้เอง
ยังไม่มีใครมาค่ะ
เพราะว่าน้ำท่วมเยอะนะคะที่ไหนก็ท่วมนะคะเจ้าหน้าที่อาจจะไปดูแล อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะวันจิรดา ชุดออกพรรษาของหนูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสีลงแม่น้ำสวัสดีจ้าเจเอ็มวันนี้มีผู้ชายมาอีกแล้วนะ
ใหม่ๆเลยมานิวๆวันนี้
ไม่มีใครไปกับหนูไม่เป็นไรก็
คนเดียวไม่เป็นไรหรอก
ไปสัมภาษณ์ผู้บ่าวก่อนนะคะ
พลาดไปเลย
ฮะ
หานั่นกันเด้อ
ใครก่อน
ยาพักผ่อน
อยู่ในหัน
เอวบ่ได้
อยู่บ้าน บอกมาได้มานำสวัสดีค่ะแล้ววันนี้หนูจะพาไปดูระดับน้ำวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะวันนี้ถ่ายคลิปนะคะ อัปเดตสถานการณ์ทุกวันเลยนะคะวันนี้เจเอ็ม น้ำสูงขึ้นนะคะ ได้อะไรคะ
รอบได้รอบ
สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันคะ สวัสดี
ของ
<laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่คือระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวหนูจะพา เดินลงไปดูว่า มันจะขึ้นมาตรงไหนแต่ปกติหมู่บ้านนี้ปีที่แล้วไม่ท่วมนะคะ ปีที่แล้วไม่ท่วม ปีนี้ท่วมนะคะ ดูนะคะเด็กๆก็เล่นเด็กๆเล่นน้ำกันนะคะเด็กๆเขาก็มีความสุขความร่าเริงนะคะคุณพ่อหาปลาได้บ่
ได้อยู่
ได้ปลายังจ้า
โอ้หลายอย่าง
หลายอย่างสิคุณพ่อ น้ำปีนี้คือท่วมหลายแท้จ้า
ท่วมหลายปีนี้ ปีที่แล้วก็ยังบ่เท่าใด
ปีที่แล้วก็บ่เท่าใดแต่ว่าปีนี้ท่วมสูงกว่าเก่าแม่นบ่จ้าพ่อ
มันแต่เก่ามันก็พี่แหละ เสาไฟกัน
ปีใดจ้าอันที่ว่ามันท่วมกันนี่นี่กันนี่
60
จ้าที่เราเห็นกันนี่ปีใดนี่นี่มาตาเสาไฟนี่
ปี60
ปี60แม่นบ่จ้าแล้วของเขาหมู่บ้านก็คือเขาหมู่บ้านเลยแม่นบ่ปี60
เอา อยู่ เอาคนละฮอดกลางบ้าน
ฮอดกลางบ้านเลยแม่นบ่จ้าแล้วทางเขาทางพุ่นก็ไปมาบ่ได้แม่นบ่
บ่ได้ ต้องเอารถไปจอดไว้ข้างนอก
รถนั่นรถชาวบ้านก็ต้องเอาไปจอดไว้ข้างนอกเบิดแม่นบ่จ้า
ครับจอดไว้ข้างนอกเพราะว่า ยามไปธุระก็
ยามไปธุระก็ขึ้นเรือไป
เรือไปเอา
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิย้ายจุดสกัดจากจุดนี้แม่นบ่พ่อ ไปในพุ่น
พุ่นล่ะ คลองสามคลองอ่อนมองอ่อน
หม้องที่ลูกมาบ่หั้นแม่นบ่ นี่นะคะระดับน้ำก็สูงขึ้นมากๆเลยนะคะ ให้เบิงให้เบิง หนูแวะมานี้หนูแวะมานะคะ แวะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำให้ FC ได้เห็นนะคะ เป็นถ่ายคลิปนะคะ วันนี้เราถ่ายคลิปกันนะคะ เราไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ คือระดับน้ำ FC อาจจะถามว่า ฝนไม่ตกทำไมระดับน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ ฝนบ่ตกเป็นอย่างระดับน้ำเพิ่มขึ้น เพราะว่าเขื่อนอุบลรัตน์นะคะเพิ่น ระดับการเก็บ กักน้ำนะคะ เกินอัตราแล้วนะคะ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์สูง เต็มเขื่อนเลยนะคะเพิ่นก็เลยปล่อยน้ำออกมา ด้านหลังของเราก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เด็กๆก็เล่นน้ำสบายๆนะคะ เห็นไหมคะ น้ำเริ่มเน่านะคะ เพราะว่าน้ำท่วมนาข้าวนะคะ น้ำชาวบ้านเพิ่นก็เริ่มเน่าเริ่มเหม็น วันนี้ไม่มีส่วนไหนมาค่ะเพราะว่าน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างที่ไหนก็ได้รับผลกระทบนะคะ ก็อาหารการกินก็ ค่อนข้างที่จะ ขาดแคลนเพราะว่า น้ำท่วมหลายพื้นที่แม่นบ่พ่อ น้ำท่วมหลายพื้นที่ความช่วยเหลือมันก็บ่ค่อยเต็มที่แม่นบ่ หนูว่าเพราะว่าแต่เราท่วมก่อน เพิ่นก็มาซอยทางเราก่อนแม่นบ่จ้าแต่ว่าปีนี้มันท่วมหลายกว่าเก่าเดะเนาะ
ท่วมหลายที่
หลายหม้องหลายบ่อน
ซอยกับบ่
นะคะ FC ดูเด็กๆเล่นน้ำ ความสูงแห้งอีก 2-3 มื้อมื้อแลงเบิ่งหมอลำประถมเด้อ FC นะคะพวกมื้อแลงหมอลำนะคะ เราฟังทางนี่ไปได้บ่จ้าบ้านโนนหัวช้างนี่ไปได้บ่ โอเค หนูว่าพอบ้านทางบ้านโนนหัวช้างมันไปได้บ่
น่าสิไปบ่ได้
โอ้ยหมองนี่สูงแล้วหมองหันต้องสูงกว่าเด้เนาะ
ไปโดนแล้ว
ไปไม่ได้นานแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์สั้นๆ ไม่ได้ลงเรือ เพราะว่าหนูมีธุระนะคะ หนูอยากให้รู้ว่าน้ำไม่ลงคุณพ่อบ๊ายบายขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นวันพระแล้วเป็นวันออกพรรษาหนูไม่อยากนั่งเรือแล้วก็ไม่อยากจะไปไหน แต่ว่าวันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าน้ำเพิ่มระดับสูงขึ้น ปกติวันพระไม่ได้มา แต่วันนี้ก็แวะมากินข้าวก็เลยแวะมานะคะ เป็นถ่ายคลิปให้ดูนะคะ